รหัส 1.2.02 ข้อ 032 นะคะสำหรับข้อนี้มีคะแนน 4 คะแนน คำถามถามว่า Bei welcher Person müssen Sie mit einer schweren Sehbehinderung rechnen? เรามาดูประโยคนี้ Bei welcher Person นะหมายถึงในภาพเนี่ยถามว่าคนใดในภาพ Bei welcher Person นะคะ คนใดในภาพ müssen Sie ที่คุณจะต้อง mit นะเกี่ยวกับ einer schweren Sehbehinderung rechnen schweren Sehbehinderung หมายถึงมีความบกพร่องทางสายตา ตาบอดนะคะ สายตามองไม่เห็น เนาะ rechnen ที่คุณจะต้องคำนึงถึง นึกภาพออกไหมคะ ในภาพมีคนอยู่ 3 คน คำถามถามว่า คนใดในภาพที่คุณจะต้องคำนึงถึงว่าคนคนนั้นมีความบกพร่องทางสายตา อย่างเช่นคนตาบอด เนาะ อันนี้คือคำถามต้องการจะรู้นะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า dem Kind ถูกไหม เด็กผู้ชายใส่เสื้อสีเหลือง dem Kind ข้อ 2 der Frau der Frau หมายถึงผู้หญิงนะคะ ในภาพผู้หญิงก็จะยืนอยู่ขวามือเนาะ ชุดสีฟ้าๆใช่ไหม ข้อที่ 3 เขาบอกว่า dem Mann dem Mann ผู้ชาย ในภาพก็จะมีผู้ชายหนึ่งคนใส่เสื้อสีขาวนะคะ คำถามก็ต้องการจะรู้ว่าใครในภาพที่คุณจะต้องคำนึงถึงว่าเขาคนนั้นเป็นคนตาบอดนะคะ มีความบกพร่องทางสายตา ทวนคำถามให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ Bei welcher Person müssen Sie mit einer schweren Sehbehinderung rechnen?
คนใดที่คุณจะต้องคำนึงถึงว่าเขาคนนั้นมีความบกพร่องทางสายตา ข้อ 1 เขาบอกว่า dem Kind เด็กผู้ชายใช่ไหม ข้อ 2 der Frau ผู้หญิงคนนั้นถูกไหม ผู้หญิงในภาพ หรือว่าข้อ 3 dem Mann ผู้ชายใส่เสื้อสีขาว ให้เวลาคิด 3 วินาทีนะคะ ข้อใดถูกต้อง เรามาดูนะคะว่า ถูกไหมที่คิดกัน คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 3 ใครคิดไว้ว่าเป็นข้อ 3 เป็นคำตอบที่ถูกต้องก็ถูกต้องนะคะสำหรับข้อ 3 dem Mann คือคนที่มีความบกพร่องทางสายตา เราดูได้จากอะไร สังเกตที่เขาถืออยู่ไหมคะ เป็นไม้สีขาวๆนะคะ เป็นไม้เท้านั่นเองสีขาวๆที่ช่วยเรื่องสายตา แล้วก็ถ้าซูมเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขามีปลอกแขนสีดำเหลือง ปลอกแขนสีเหลืองแล้วก็มีจุดสีดำนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องหมายของคนที่มีความบกพร่องทางสายตานะคะ เราจะต้องดูด้วยนะเวลาขับรถไปเนี่ย เจอสถานการณ์จริง ถ้าเขามีปลอกแขนที่แขน เราจะต้องคิดไว้เลยว่าเขามองไม่เห็นนะคะ เราจะต้องระวังเป็นพิเศษ แล้วก็คนที่มีความบกพร่องทางสายตาในเยอรมันนะคะ เขาก็จะใช้สัญลักษณ์ symbol ก็คือ เดี๋ยวเพิ่งขึ้นรูปให้ดูนะคะ อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ แล้วก็จะมีไม้เท้าแต่ละคนก็จะมีไม้เท้าถือ โอเคค่ะสำหรับข้อนี้คนที่มีความบกพร่องทางสายตาในภาพก็คือข้อ 3 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ dem Mann นั่นเอง